สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนะนำการเติมกล่องเมย์โดยการใช้ซิมโทรศัพท์นะครับ โดยจะมีหลายคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราจะสามารถเติมได้ไหม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเติมผ่านซิมโทรศัพท์มือถือของผมเป็น Dtac นะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เข้าไปที่อื่นๆ แล้วก็มันจะมีกล่องเล็กนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท แล้วก็กล่องใหญ่นะครับ สามร้อยสิบแปด บาท อันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเติมเงินมาให้พอนะ ของผมเนี่ยเติมเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะเติมกล่องใหญ่ด้วยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะ คลิกเลยที่กล่องใหญ่นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีแบบว่าเรียกเก็บเงิน มันจะบอกว่าเรากำลังจะซื้อเม Lucky Box สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ จะถามว่าเราจะชำระเงินแบบไหนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่มบัตรเครดิตเอาไว้เนี่ย ก็สามารถจะเลือกบัตรเครดิตได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มี คือผมไม่ได้เพิ่มบัตรเครดิตไว้นะครับ ผมก็จะเรียกเก็บผ่านซิม Dtac ของผมนะครับ ถ้าใครยังไม่ติ๊กตรงคำว่าเรียกเก็บเงินผ่าน Dtac เนี่ย ก็ติ๊กได้เลยนะครับ อ่ะ อย่างผมจะเป็นเรียกเก็บผ่าน Dtac แล้ว เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนว่าเรียกเก็บเงินผ่าน Dtac จากนั้นก็ซื้อได้เลยครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสของเรานะ ตรงนี้ เมื่อเพื่อนๆใส่รหัสเสร็จแล้วก็ให้กดยืนยันเลยนะครับ ดูนะ ตอนนี้ Ruby ผมมี สามสิบสาม Ruby นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เน็ตช้า อ่า โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะไปดูที่ อ่า มันแจ้งว่าซื้อสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะไปดูที่กิจกรรม แล้วก็เนี่ยครับ รูปเมย์ก็จะเด้งออกมาดึงดึงดึงนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบสาม รูบี้นะ พอผมกดปั๊บ เป้ง เด้งเข้ามาเลยครับ ห้าร้อย รูบี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการซื้อกล่องเมย์ด้วยซิมโทรศัพท์นะครับ อย่างของผมจะเป็น Dtac นะ และน่าจะใช้ได้เฉพาะ Android หรือเปล่า นี่ผมไม่มั่นใจนะครับ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็แนะนำหรือว่าติมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ